ครับ
ไปดูไปดู
อ่ะ
เอ่อ คะแนนความสามารถหน่อยนะ โย ให้ใครแต่ละคนเท่าไหร่นะครับ <laughs>
อ่ะก็วันนี้อาจจะน้อยไปนิดนึงนะพี่ปูเพราะว่าต้องยอมรับว่าวันนี้นักเตะไทยเล่นไม่ดีซะเลยนะครับฟอร์มไม่ดีด้วยมาตรฐานถ้ามาตรฐานไทยร้อยแต่ละนัดวันนี้
ครับ
ผมว่าไทย drop ไป
อืม
ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ กับการได้แค่เจ้าวันนี้อาศิวรักษ์เทศสูงเนินพี่ปูเห็นชัดเจนเลยว่า
ครับ อืม
วันนี้เขาดู down ลงไปกว่า กว่าช่วงที่ที่เขาขึ้นมาเป็นมือหนึ่งหรือว่าที่เขาเล่นกับบุรีรัมย์ พอสมควรพอโดนประตูแรกเข้าไป
ครับ อืม
ดูเขาไม่มั่นใจเลยการออกมาตัดก็รับหลุดมือหรือว่าจังหวะจากโคนมันดูผิดพลาดไปหมด
อืม
วันนี้สำหรับสำหรับแชมป์ศิวรักษ์
ครับ
ผม ผมอยากให้ ห้าจุดห้า มากเลยแชมป์
อา นะฮะ
อย่างลูกที่สองผมว่าเขาเขาน่าจะทันอ่ะพี่ปู
อา ครับ อืมอือฮึ
อืม
คือท่านที่คอมเมนต์บอกว่าให้
อ่ะ
ศูนย์ ให้ หนึ่ง อะไรเงี้ย มัน มันเป็นไปไม่ได้อะนะครับ อันนี้ก็ต้อง ต้องบอก ว่า ด้วยความเข้าใจอะนะครับ ไม่ เอ่อ ไม่ใช่ว่าจะเอาแบบตามอำเภอใจเสียทีเดียว เอา เอาเป็นว่าเราพอจะ
<laughs>
เอ่อ วางมาตรฐานกันไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อาโยให้ ห้าจุดห้า นะครับ ก็
ครับ
ก็ ก็ต้องยอมรับอะนะครับว่า ว่ามันไม่ใช่เป็นวันของเขาเท่าไรสำหรับศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ และจากนี้ไปเนี่ยเราก็คงต้องมีการบ้านหนักๆนะครับ ว่าผู้รักษาประตูทีมชาติไทยคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใครนะครับ ฉัตรชัย
อืมใช่ครับ
นะฮะ ก็ต้องพัก หกถึงแปด เดือน อันนี้ข้อนี้ก่อน ไม่ได้เล่นแน่นอน เอเชียนคัพนะฮะ ศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
อืมอืมอ่ะ
ที่เราคาดหวังว่าจะเป็นมือหนึ่งแทนฉัตรชัย เอาวันนี้ฟอร์มที่เห็นก็คงต้องกลับไป กลับไปพยายามโชว์ฟอร์มในไทยลีกต่อไปนะครับ อ่ะ คนที่สามกวินธรรมสัจจานันท์ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะกลับมาเล่นไทยลีกหรือเปล่า
ครับ
เขาลือกันว่าจะมาท่าเรือนะ อันนี้ผมได้ยินเขาลือกันนะ นะฮะ
<laughs>
ถ้ามาแล้วได้ลงเล่นต่อเนื่องนะครับ
อ่ะ
แล้วได้
ครับ
เอ่อ กลับมาสู่ฟอร์มที่ดี เราก็ยังพอมีความหวังว่าจะมีผู้รักษาประตูอย่างกวินเข้ามาขึ้นมาขยับขึ้นมานะฮะ ตัวอื่นก็คงต้องถึงเวลาแล้ว
ครับ
เพราะว่าประตูเราสามคนที่ติดไปครั้งเนี้ย สามสิบ กว่าหมดเลยนะครับ แม้ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่มัน
ใช่ใช่
สามสิบ กว่าไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอะไร แต่ว่ามันก็ต้อง ต้องเฟ้นหาแล้วล่ะนะครับ ว่าจะมีประตูคนใหม่ๆขึ้นมาเพื่อจะยืนระยะในระยะยาวได้หรือไม่นะฮะ อ่ะ
ใช่ครับ
ไปดูแบ็คขวาครับ
อ่ะ แบ็คขวานฤบดินทร์วีรวัฒโนดมพี่ปูวันนี้นฤบดินทร์ผมว่าเขาก็ทำทำงานได้ดีใน ในทางวิงขวานะครับการเติมเกมหรือว่าอะไรหลายๆอย่างแต่ว่า พอโดนเพรสไปโดนจี้ไปทางด้านขวาก็ยังมีหลุดๆให้เห็นหลายครั้ง แต่ว่าการจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษการคัตแบ็กให้กองหน้าให้กองหน้าได้ยิงผมว่าใช้ได้อยู่หลายๆจังหวะวันนี้ผมให้ต้นเจ็ดพี่ปู
ครับ ครับ อื้อฮือ โดดเด่นนะ
ครับ
อืม
ใช่ครับมาตรฐานเขายังโอเคสำหรับต้นนฤบดินทร์ขยับมาทางซ้ายหน่อย
ครับ ครับ
อาธีรทรบุญมาทัน อุ้มก็ยังเป็นอุ้มที่ที่มาตรฐานสูงอยู่แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมว่าเขาเก็บอารมณ์ดีในบางจังหวะที่โดนสอยแล้วก็โอ้โหชนาทิพย์มาเคลียร์
อืม
ผมว่านักเตะไทยฉุนด้วยแหละว่าอะไรเนี่ยทำไมมันเล่นโหดขนาดนี้แต่กลายเป็นอุ้มที่นิ่งมาก วันนี้อุ้มนิ่งแต่ว่า
อา
ผมว่าวันนี้อุ้ม เล่นเยอะไปหน่อยบางทีเลี้ยงเยอะโดนตัดได้หรือว่าจ่ายบอลวันนี้ก็มีเสียบ่อยเหมือนกัน วันนี้ธีราทรในภาพรวมผมให้ธีราทร
อืม
เจ็ดจุดห้า ครับ
อืม
อืมไม่ได้คือไม่ค่อยดีเหมือนมาตรฐานของอุ้มน่าจะดีกว่านี้อีกนิดนึง
ก็ นะครับ อืม ครับ อือฮึ
ครับ
ครับ อะ มาดูเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ
ครับกฤษดากาแมนกฤษดาแบกเยอะมาก
อืม
ในช่วงแรกๆพอมายืนกับปวีดูเหมือน
ครับ อืม
ไม่รู้ว่าแฟนบอลเห็นเหมือนผมไหมพี่ปูเห็นเหมือนผมไหมว่าเขายืนไม่เข้ากับปวีเลยอ่ะ
อืม อือฮึอืม
มัน มันมันเหมือนมันเหมือนขับกันไปหมดมันเหมือนสลับกันไปหมดแล้ว ดูดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ วันนี้
ครับ
ผมว่าเขาเล่นไม่ค่อยดีแต่ในบางจังหวะ ก็จะเล่นยากเกินไปด้วยความมั่นใจของเขา
ครับ
วันนี้ผมให้กฤษดากาแมนเจ็ดพี่ปู
อืม ปกติคือมาตรฐานของแต่ละคนเนี่ย
ครับ
ปกติมัน มัน มันดีกว่านี้นะครับ อ่า อาจจะดูแบบว่า
ใช่ครับ
อ่า อุ้ม ยา ก็ยังเยอะไป แต่จริง ๆ แล้วอุ้มเยอะกว่านี้อีก โดยมาตรฐานส่วนตัวของเขาอะนะครับ อะ กฤษดา กาแมน ก็ ก็ลดลงมาถ้าเทียบกับเกมก่อน ๆ หน้านี้นะครับ อะ คนต่อไป
ใช่ครับ
ปวี ตัณฑเตมีครับ
โอ้โหปวีปวีเล่นไม่ได้เลยพี่ปูในเกมนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าด้วยการที่เพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บหรือว่า เต้น กับนัดชิงชนะเลิศ
ครับ
หรือเปล่าแต่ว่าอย่างหลังเนี่ยอาจจะมีน้อยแต่ว่าด้วยความไม่ฟิตของปวีแล้วปวีเป็นนักบอลที่ต้องใช้ร่างกายในการปะทะ
อืม อืม
คือมันต้องฟิตเต็มร้อยเสมอในการได้รับโอกาสลงสนามแต่ว่าพอร่างกายไม่ฟิตแล้วพอมายืนเนี่ยอาจจะมีปัญหาส่งผลกระทบพอสมควรปวีในครึ่งแรก
ครับ อืม ครับ
สี่สิบห้า นาทีผมให้ปวี ห้าจุดห้า พี่ปู
อืม อือฮึ
อืม
ครับ
ผมว่าเขาดูโลลานไปหมด
เอ่อบางคน ครับ บางคนว่างงมาก ทำให้ ทำไม ทำไมให้ปวีลง ก็ต้องอธิบายกันอย่างงี้อีกครั้งอะนะครับว่ากองหลังเนี่ยในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยมันไม่มีใครแล้วนะครับ ทอมเบียร์ไม่มีชื่อใน ยี่สิบสาม คนนะครับ เอ่อ เอเลียส ดอเลาะ ก็ไม่มีชื่อใน ยี่สิบสาม คน นั่นเป็นเพราะว่าเจ็บนะครับ เจ็บชนิดที่ลงไม่ได้แน่ๆนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นอกจากปวีแล้วไม่มีใครเลยในตำแหน่ง ในตำแหน่งนี้นะฮะ นอกจากจะโยกเอาคนอื่นมาเล่นนะครับ อันนี้อธิบายแบบนี้นะฮะ ซึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่า ว่าปวีวันนี้ก็ ก็พลาดเยอะ แต่จริงๆแล้วทรงปวีก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าในเราเคยเห็นภาพที่เขาเล่นกับสิงคโปร์แล้วทำหน้าที่ได้ดีนะฮะ ลูกกลางอากาศ ลูกอะไรต่างๆนานา ปวีเป็น แมนออฟเดอะแมตช์ ในเกมนั้นนะฮะ แต่ว่าวันนี้
ใช่
ก็อย่าง อย่างที่บอกเลยครับ พอฟอร์มมัน มันรูดเนี่ย มันก็นัดกันรูดไปหมดนะฮะ ปวี อ่า ผิดพลาดเยอะพอสมควรนะครับ
ใช่ครับอ่ะ <laughs> ก็อย่างที่บอกอาจจะให้หลายคนบอกว่าผมให้เยอะบางคนก็บอกผมให้น้อยไปแต่ว่าผมว่าอยู่อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้แหละเพราะว่าเขาเล่นไม่ค่อยดีเลยวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเขาเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานถ้าเทียบกับเกมสิงคโปร์เยอะมากนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
อ่า
อือฮึ
ไปที่พี่ตังหน่อยสารัชอยู่เย็น
ครับ
วันนี้ครึ่งเวลาแรกเป็นครึ่งที่สารัชทำงานหนัก
อืม
แล้วพอเล่นสองคนกับธนวัฒน์พี่ปู
ครับ
มันดูยากมันดูไม่ลงตัวเลยอ่ะมันดูต่างคนต่างวิ่งหาบอลแล้วทั้งคู่หาบอลไม่ค่อยเจอเลยในครึ่งเวลาแรก
อืม อืม
มันเหมือนไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันพี่ปูพอไม่ได้เล่นด้วยกันเนี่ยแฟนบอลจะเห็นได้ชัดเลยว่าความห่างของของสไตล์การเล่นหรือว่าการเล่นเข้าขาเนี่ยมันไม่ค่อยมีสารัชพยายามจ่ายบอลจ่ายแล้วติดธนวัฒน์ก็จ่ายแล้วติดจ่ายแล้วติดนะพี่ปูในครึ่งเวลาแรกอันนี้เราต้องยอมรับเลยมันไม่ผ่านสักทีจะแกะบอลไปทางไหนมันก็มันก็ดูเหมือนติดติดขัดขัดไปหมด
ครับ อืม ครับ อืม
วันนี้สารัชแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยพอได้พิธีวัฒน์มาสารัชเริ่มเริ่มผ่อนคลายขึ้นงานหนักในครึ่งเวลาแรกสารัชเบาขึ้นในครึ่งเวลาหลังขยับขึ้นไปข้างบนได้จนเป็นที่มาของลูกสองประตูต่อหนึ่งวันนี้ผมให้ตัง
มีคู่เล่น อืม ครับ
เจ็ดจุดห้า ครับ
อืม มีคู่เล่นนะสารัชโอ้
บวกห้าเป็นลูกที่ยิงประตูได้
อืม คือจริง ๆ แล้วหลายคนก็บอกว่า
อืม
อ่า บางเกม เกม โดยเฉพาะยิ่งเกมแรก ๆ ของทัวร์นาเมนต์เนี้ยนะครับ ที่สารัชเล่นแล้วอาจจะไม่เข้าตาเท่าไรนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ในแผนของมาโน่ สารัชคือผู้เล่นคนสำคัญของเขานะครับ ที่จะควบคุมจังหวะการ อ่า เปลี่ยนบอลซ้ายขวาอะไรต่าง ๆ นานานะครับ แล้ววันนี้เนี่ยมันก็ทั้งทีมแหละที่มันไม่ได้ดูโดดเด่นมากอะนะครับ แต่สารัชก็ยังคงเป็นแกนในแดนกลางที่ทำหน้าที่ได้โอเค มีประตูเกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ เป็นประตู เอ่อ
ครับ
ในทัวร์นาเมนต์ของเขาด้วยนะครับ
ใช่ครับไปถึงน้องกันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรพี่ปุดน้องกัน
อืม ครับ
หลายๆเกมผมผมคาดหวังกับเขาสูงเพราะว่าด้วยพรสวรรค์ด้วยความขยันแล้วก็ด้วยดีกรีที่พกมาหลายๆเกมกันทำได้ดีแต่หลายๆเกม สองสาม เกมพอกันเงียบพอกันเล่นไม่ได้เนี่ยกันอืดไปเยอะนะพี่ปู
ครับ
ตื้อไปดื้อๆ
อืม
เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่กันหายไปดื้อๆเล่นไม่ออกแม้ว่าจะขยันเรื่องขยันการขยันเหมือนเดิมมีลูกยิงไกลสวยๆให้เห็นแต่ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้แต่ลูกเกมแต่ความเข้ากับเพื่อนเข้ากับเจเชื่อมกับสารัชการดูตื้อไปเลย
อืม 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 อืม
ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะระดับมาตรฐานนี้มันมันต้องแพรวๆกว่านี้แล้วน้องกันเป็นเป็นนักบอลที่ไม่ค่อยจ่ายบอลแนวลึกกันจะเล่นบอลสั้นๆแล้วเล่นชัวร์เน้นชัวร์เน้นง่ายพี่ปู
อืม อืม
อืม
แล้วผมว่า ผมว่ากันงงด้วยแหละ
ว่า ครับ
พอมาเจอพวก อ่า อินโด เจอเวียดนามเตะ อย่างงี้นะ คือตตั้งแต่ดอก
<laughs> เจอสอยขาหลังไปงงเลยเจอเข้าบอลปุ๊บปักปุ๊บปักอืม
เออตั้งแต่ดอกแรก ที่ร่วงไปแล้วมีเข่าสไลด์ตามมาด้วย อะไรเงี้ย โอ้โฮ
ใช่
ครับ ยังเด็ก
ใช่ ได้ครับวันนี้กับ สี่สิบห้า นาทีผมให้น้องกัน ห้าจุดห้า น้องกันหายไปจากเกมเลย
อืม อืม อือฮึ อือ ๆอะ
อืม ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะครับ จริง ๆ ผลงานของกันที่ผ่านมาก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างงี้แหละนะครับ ในจังหวะ เอ่อ ฟุตบอลในบางเกมนะครับ อะ ขยับไปดูตัวบนครับ
ครับ
ชนาธิป สรงกระสินธ์
ชนาธิปเป็นเจที่ ผมผมก็ยังมองว่าเจเป็นส่วนสำคัญของทีมชาติไทยวันไหนเจเล่นไม่ออกนั่นเท่ากับว่าทีมชาติไทยปิดสวิตช์
ครับ
วันไหนเจเล่นได้นั่นก็เท่ากับไทยเนี่ยโอ้โหใส่เทอร์โบเข้าไปเต็มที่วันนี้เจเจอึดอัดมากนะทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังเจพยายามเดินเกมพยายามทุกวิถีทาง
ครับ อืม ครับ
ทั้งวิ่งไล่เกมรับทั้งเปิดเกมลุก แต่ว่าดูเหมือนว่าวันไหนที่ไม่ใช่วันของเราเนี่ยมันดูอึดอัดไปหมดจริงๆ
อืม
เกมลุกไทยดูตื้อมากสำหรับเกมนัดนี้
อืม อืม
แต่ว่ามีจุดเปลี่ยนก็คือสองประตูที่เราได้เห็นเนี่ยแต่วันนี้เนี่ย เจ เจอึดอัดมาก ผมไม่รู้ว่าด้วยแท็กติกหรือว่าด้วย ข้างๆที่ คือมันจ่ายบอลแล้วมันมัน เขาเรียกว่าอะไรพี่ปูมันจ่ายบอลแล้วมันมันไม่เนียนตาเหมือนเดิมมันไม่ smooth เหมือนหลายๆเกมที่ผ่านมา วันนี้เจเล่นไม่ออกเลย
ครับ
ผมให้หกพี่ปู
อืม
แม้ว่าวันนี้จะได้
อือฮึ
เอ็ม วี พี นะแต่ว่าขอลดคะแนนหน่อยละกัน
อืม อืม ๆ อือฮึอือ
อืมอืม
อา
ครับ
แต่ก็ เขาก็ ทุ ทุ่มเทเต็มที่อะนะครับ พยายามอย่างอย่างเต็มที่
ใช่ใช่ใช่
นะ ก็ หนักหนา เจหนักหนามาโดยตลอดนะครับ อะ
ใช่ครับ
ไปดู ไปดูแนวรุกนะครับ บดินทร์ ผาลาก่อนเลย
บดินทร์ผาลามีความเร็ว มีความเร็วมีความหลากหลายมีจุดเปลี่ยนก็คือมี
อืม
speed ของเขา
ครับ
จากที่เขาหลุดไปยิงจังหวะแรกแล้วก็เป็นที่มาของประตูหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อ่า
อืม
ถามว่าเกมแรกกับเกมที่สองต่างกันไหมผมว่าเกมแรกเขาเล่นดีกว่าเยอะขณะที่เกมนี้เนี่ย
ครับ
อ่าเขายังมีข้อผิดพลาดพอสมควรเขาต้องขยายขยันไล่กว่านี้อีกหน่อยนึง
อืม ครับ
สำหรับบดินทร์ผาลาแต่ว่าภาพรวมๆกับการติดทีมชาติแล้วแล้วทำได้ดีในในสองนัดนี้เนี่ย
อืม อืม
ผมถือว่าเขาใช้ได้วันนี้ผมให้บดินทร์ผาลา
อืม อืม
เจ็ดจุดห้า พี่ปู
อืม อือฮึ
ครับ
คือบดินทร์ บดินทร์ความสามารถเฉพาะตัวเขาสูงอยู่แล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่กล้าเลี้ยงกล้ากินตัวเขา
ครับ
เขาจะทำลายแนวรับได้ ได้ดีมากนะครับ สอง เกมหลังเนี่ย บดินทร์มั่นใจขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ใช่ผมมองว่าเขาต้องต้องเรียกความมั่นใจแล้วได้ลงสนามบ่อยๆโดยเฉพาะในระดับทีมชาติเพราะว่าในระดับสโมสรเนี่ยเขา
อืม
เขาพิสูจน์ตัวเองได้เต็มที่ละ
ครับ อา ไปดูศุภโชค
ครับ
สารชาติครับ
สุภโชคสารชาติวันนี้ก็อ่วมเหมือนกันนะ โดนเตะโดนแซะโดนแท็กแต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดมาได้
อืม ครับ
อ่า ลูกที่เขาแกะบอลมาแล้วให้สารัชยิง ก็ต้องชมความไวของเขาขณะที่ความกล้าเล่นของสุภโชคมีอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่า
อืม
พอเงียบๆไปเนี่ยมัน ในครึ่งแรกเนี่ยเขาเล่นไม่ออกจริงครึ่งหลังเนี่ยดีกว่าครึ่งแรกหน่อยนึง แต่ว่าไม่เด่นสักเท่าไหร่วันนี้เขาดูตื้อๆผมให้
อืม
หกจุดห้า สำหรับสุภโชคสารชาติ
ครับ อ่าพี่มุ้ยครับ
อืมครับ พี่มุ้ย พี่มุ้ยเหนื่อยมากเลยพี่ปูวันนี้พี่มุ้ยดูเหนื่อยเชื่อเถอะผมบอกว่าเหนื่อยด้วยแมตช์การแข่งขันไม่ได้ไม่ใช่เขาฟอร์มตกนะพี่ปู
<chuckles> อืม อืม ครับ
ดูรอบแรกๆเขาสดมาก
อืม ๆ
วันนี้เขามีโอกาสไม่ใช่ไม่มีโอกาสแต่ว่า ดูเขาไม่สดชื่นดูเขาล้าดู
อืม
ดูเขาไม่ฟิตเหมือนช่วงแรกๆเลย
อืม
เล่นไม่ออกเลยพี่มุ้ยเก็บบอลไม่ได้ด้วย
ช้ำ ครับ
พี่มุ้ยเหลือห้าขีดห้าแล้วกันวันนี้
อะฮะ เออ <chuckles> อ้าว ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นกำลังใจให้ ให้กันต่อไปในวันที่มันอาจจะไม่ดีมากนะครับ สำหรับ อ่า ฟอร์มการเล่นโดยรวม แต่ว่ามันก็ ก็ต้องยอมรับว่าคู่ต่อสู้เขาก็ไม่ได้อ่อนอะนะครับ แม้ว่าเกมแรกมันจะดูว่าเราถล่มเข้ามา สี่ศูนย์ อย่าลืมฟุตบอลโลกนัดแรกเราก็ถล่มเข้ามาแบบนี้นะครับ ที่บ้านเขาที่จาการ์ตา และนัดที่สองเนี่ยก็เสมอที่ ยู เอ อี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
อินโดนีเซียจะ จะเล่นนัดที่สองได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาเคยเล่นกับเรามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันก็ไม่ได้ว่าเราจะยำเขาได้ทุกเกมนะครับ แล้วเราจะระเบิดฟอร์มเก่งได้ทุกนัดนะฮะ แต่ว่าเราก็เดินทางไปถึงแชมป์นะครับ อ่ะ
ครับ
ไปดู ไปดู อ่า ตัวสำรองหน่อยครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
ครับไปดูคนทำประตูแรกหน่อยอดิศักดิ์ไกรสอนก๊อปลงมาในครึ่งเวลาหลังแล้วก็ยิงประตูได้ อ่าความสดของอดิศักดิ์เป็นความแตกต่างเลยก๊อปถอยลงมาเล่นได้พลิกบอลได้จ่ายบอลคือเก็บบอลได้ผมว่าด้วยความสดของร่างกาย
อืม
ของก๊อปในระดับอาเซียนก๊อปเล่นได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วเป็นคนยิงโป้ปิดบัญชีได้
ครับ
เมื่อไหร่เขาคือความมั่นใจของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงประสบการณ์เขาไม่ต้องห่วงแต่ว่าพอเล่นระยะยาวๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะรักษามาตรฐานได้ไหมแต่
อืมๆ
สี่สิบห้า
ครับ
นาทีเนี้ย ผมว่าเขาโอเคกับข้างบนที่ที่เขาทำงานแทนธีรศิลป์แดงดาแล้วก็มีหนึ่งประตูทำให้ไทยกลับมาเข้าสู่ร่องสู่รอยผมให้
ครับ
เจ็ดจุดห้า
อืม
สำหรับอดิศักดิ์ไกรสอนกับหนึ่งประตูของเขา
อ๋อ นะครับ คะแนนสูงนะ
ครับ
<laughs>
ถือว่ายิงได้ถือว่ายิงได้
นะครับอ้าว
อืม
ไปคนต่อไปนะครับ
ครับ อ่าพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล นะครับพิธิวัฒน์มาแทนธนวัฒน์
อาเป้ อืม
คือพอพิธิวัฒน์ลงมาเกมไทยสดชื่นอ่ะแฟนบอลเห็นเลยว่า
อืม
เกมของไทยสดชื่นแล้วก็เดินหน้าตรงกลางฟุตบอลของสหรัฐเล่นง่ายขึ้น smooth ขึ้น แล้วสหรัฐไม่ต้องทำงานหนักขึ้น พยายามแกะบอลแล้วดันบอลขึ้นมาได้เยอะมากแจกจ่ายกันทั่วถึง
ครับ
แล้ว
อืม
บอลของมาเลโต้กลับมาเนี่ยพิธิวัฒน์ก็ยังเป็นพึ่งงานที่คอยตัดคอยแต่งคอยแท็ก
ครับ
ทำให้ กองหลังเนี่ยเบาใจขึ้นเยอะ ก็ผมมองว่า
อืม
สี่สิบห้า นาทีของพิธิวัฒน์ให้เจ็ดพี่ปู
กลับมาลงในพื้นที่ที่คุ้นเคยนะครับ อ่ะตัวผู้เล่นในครึ่งหลังก็ต้องบอกว่าพอลงมาแล้วสถานการณ์มันดีขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
จากตามหลัง ศูนย์หนึ่ง แล้วก็กลับมาครองบอลมากขึ้น แล้วก็กลับมานำ สองหนึ่ง นะครับ คะแนนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันก็ เอ่อ เป็นคะแนนที่ อ่า เราทีมงานเราก็ ก็นั่ง อ่า ดูแล้วก็ให้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นมาตรฐานว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ฝ่ายจัดเขาก็อีกแบบนึง ท่านผู้ชมก็อีกแบบนึง
อืม
แล้วแต่มุมมองเป็นทัศนะแล้วกันนะฮะ ก็ไม่เป็นไร อ่า อันนี้ก็ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ท่านผู้ชมมองยังไงก็ ก็แลกเปลี่ยนกันนะฮะ อ่ะ คนต่อไปครับตัวสำรอง
ครับอีกคนหนึ่งพี่ปูจากพิธิวัฒน์แล้วไป ที่วีระเทพป้อมพันธ์
ครับ
วีระเทพ ผมว่าเล่นวันนี้เขาเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังก็ยังรักษามาตรฐานของเขาได้ดีในระดับหนึ่งแต่ไม่เนี้ยบเหมือนกับเกมที่แล้ว
อืม ครับ
ทีกองกลางเนี่ยอย่างจังหวะที่สองเขาอ่าลูกที่สองเขาก็จ้องนานไปนิดนึง
อืม ครับ
การออกบอลบางทีอาจจะยากแต่ว่าการเอาตัวรอดของการจ่ายบอลแล้วก็การแท็กเกิลบอลเนี่ยโอ้โหเสียวมากลูกนั้นที่แฟนบอลอินโดอานักเตะอินโดฟ้องว่าเขาเขาดักศอกหรือว่าจังหวะที่เกือบโดนจุดโทษ
ครับ
ที่โดนผู้เล่นมาอาอินโดพาทัวร์ในกรอบเขตโทษแล้วก็ล้มลงไปแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้คือพอไม่เล่นในตำแหน่งที่ถนัดเนี่ยจุดเด่นมันมันก็จะหายไปเหมือนที่แฟนบอลบอกว่าทำไมที่ซองโดไปเล่นซ้ายแล้วไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันจริงๆแล้ววีระเทพเล่นในตำแหน่งสารัตหรือพิธิวัฒน์เขาเขาทำงานได้ดีวันนี้เขาอาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่า
อืม ครับ
บาง
อืม
บางจังหวะในไทยมันดันขึ้นสูงเยอะแล้วก็
ครับ
ต้องต้องคอยต้องบอกว่าวิ่งไล่นักเตะของอินโดนีเซียวันนี้เขาไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ผมให้
อืม
หกจุดห้า ครับ
ครับ อา ครับ
อ่า
เหลือใครอีก หมดแล้วยัง
เหลือ
ฟิลิป โรเลอร์
อ่าฟิลิปโรเลอร์ลงมายี่สิบนาทีโรเลอร์ก็
อืม
ก็มีความขยันของเขา แล้วก็ได้ตักบอลทีหนึ่งจังหวะหนึ่งหนึ่ง ก็ทำได้ดีแต่ว่าเวลาเขาอาจจะน้อยไปนิดนึง
อา
วันนี้โรเลอร์ยังไม่ฉูดฉาดแต่ว่ามีความเร็วให้เห็นหลายๆจังหวะ
ครับ
ให้ ห้าจุดห้า พี่ปู
ครับ อ่ะ
ครับ
นะครับ นั่นคือภาพรวมของทั้งหมดนะครับ นักเตะไทยในวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้อง ก็ต้องบอกท่านผู้ชมบอกว่า อ่ะ มันก็จะมีวันที่ อ่า ประทับใจบ้าง ไม่ประทับใจบ้าง ผมเชื่อว่านักฟุตบอลเองก็คงจะรู้นะครับ แต่ว่าในองค์ประกอบอื่นๆ เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ อธิบายกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะ อ่า เข้าข้างทีมไทยหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าหลายคนถามว่าทำไมไม่เป็นตัวนั้น ทำไมไม่เป็นตัวนี้นะฮะ อ่ะ อย่างเช่น อ่า พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเนี่ยนะฮะ ทำไมไม่เอาลง อ่ะ พิธิวัฒน์มีอาการบาดเจ็บนะครับ มีอาการตึง แต่ละคนเนี่ยมันไม่สมบูรณ์หมดเลยนะครับ อย่างที่เจพูดไปแค่ในหลังเกมก็บอกว่า เอเลียสดอลเลาะก็เจ็บ ทอมเบียก็เจ็บ ข้างหลังนี่ไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้เล่นมันก็อาจจะไม่ได้อย่างใจที่ว่าจะเอาให้ลงนะครับ อ่ะ เจนพบอีกคนนึงโย เจนพบโภคีอีกคนนึง อืม
เช่นพบมีเวลาน้อยเกินไปประมาณ ห้าหก นาทีรวมทดเวลาบาดเจ็บก็ เจ็ดแปดนาทีก็เขาก็มีความมุ่งมั่นพี่ปูแต่ว่า
ครับ
เวลาน้อยเกินไปเดี๋ยวให้คะแนนมันมันก็ไม่ดูไม่ค่อยเหมาะนักอืม
อืม ครับ ครับ อ่าฮะ
ครับ
อ่ะโอเคนะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับก็ต้องขอบคุณนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกๆคนนะครับขอบคุณโค้ชทีมงานสตาฟโค้ชขอบคุณผู้จัดการทีมขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ทำให้ทีมไทยเราเนี่ยเดินทางไปถึงแชมป์ในครั้งนี้นะครับด้วยการคว้าแชมป์เป็นสมัยที่หกในอาเซียนนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูก่อนเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็เป็นงานที่ไม่ง่ายทีเดียวกับการที่เราจะชิงเจ้าอาเซียนคืนมานะครับเราเริ่มต้นเตรียมทีมกันด้วยสถานการณ์ที่มีเวลาฝึกซ้อมในเมืองไทยเพียงแค่ห้าวันนะครับอันนี้ อธิบายกันก่อนนะครับในขณะเดียวกันนะครับเราเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์นี้นะครับในเกมแรกกับติมอร์นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆในหลายๆเกมที่แฟนฟุตบอลประทับใจชอบใจกับผลงานจนกระทั่งเกิดกระแส fever นะครับและมาถึงนัดชิงชนะเลิศที่นัดชิงชนะเลิศแรกเราชนะเข้ามาสี่ประตูต่อศูนย์ความคาดหวังก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามผมเชื่อว่าทุกคนได้ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่ได้แพ้ใครในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับส่วนจะประทับใจมากขนาดไหนนะครับก็ต้องเข้าใจนักกีฬาที่ มันไม่ได้มีวันดีๆทุกวันนะครับมันมีองค์ประกอบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
สภาพร่างกายเรื่องของแท็กติกวิธีการเล่นเพื่อจะเป็นแชมป์นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเราไปเอาแชมป์นะฮะ เราไปเล่นเพื่อแชมป์นะครับ
อืม
ก็
ครับ
ผมเห็นคอมเมนต์แล้วเนี่ย ก็งงๆเหมือนกันนะครับว่าทำไม บ่นกันขนาดนี้นะฮะ <laughs> ทั้งๆที่
<chuckles>
เรา เราเล่นในเกมอื่นๆเนี่ยเล่นได้ดีมากๆผมว่าทัวร์นาเมนต์นี้ฟุตบอลไทยเล่นได้ดีในรอบหลายๆปีเลยทีเดียวนะครับสปีดบอลดีผู้เล่นตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกันมากนะครับเกมออกมาสวยๆเลยนะครับจะมีวันนี้ที่มันก็ไม่ได้แพ้นะครับแต่ว่าโอ้โห บ่นกัน แบบผมผมก็ไม่ไม่รู้จะอ่านยังไงนะครับเอาเป็นว่าก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลเหนื่อยมากนะครับ